สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มาพบพ้อกับช่องสาวใหญ่เนาะ ใหญ่สาวลาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปแรกในรอบกี่ปีในรอบกี่ปี
ในหอบหนึ่งปี
ในรอบหนึ่งปีพูดอีตนเสียว่า
บ่ได้เปิด บ่ได้เปิดคลิปมาปีหนึ่งเต็ม
ว่าเนาะแต่ว่าสาวใหญ่เนี่ยแบบเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันแต่ว่าเพิ่นหยุดเฮ็ดไปโดนล่ะเป็นปีแม่นบ่หยุดเฮ็ดไปเป็นปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ๆแม่น เป็นปีแล้วบ่ได้ลงคลิป
วันนี้เลยสาวสกอยมาหาเนาะเพื่อนมาหากันเสี่ยวมาหากันก็เลยได้โอกาสได้เปิดคลิปใหม่อีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เริ่มต้นใหม่
ได้เริ่มต้นใหม่อีกวันหนึ่ง
นับหนึ่งใหม่
<laughs> ทางนั้นเนาะสาวน้อยก็ตำเปิ่งเปิ่งอยู่เนาะเราสิเฮ็ดกับข้าวสู่กินได้วันนี้โอ้ย <laughs> กระด้างตำ
เกาตาแล้ว
กระด้างตำตำเครื่องเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้
ตำเครื่อง
ๆนี่
เอือบ เอือบเป็ด
ตำเครื่องเอือบเป็ดเนาะสาวน้อยสิปิ้งเป็ดให้กินแต่ว่าเฮาใส่กล่องนะเพื่อนพี่น้องมันก็สิแบบอันนี้เด้อเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่กล่องลังเนาะ จังได๋เปิดคลิปเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ท่านใหญ่แล้ววันนี้ เปิดคลิปในรอบหลายเดือนเป็นปีนี่
รู้สึกได้
รู้สึกเขินออกเขินแน่นอนติตอนเสีย
รู้สึกรู้สึกอายกล้อง เพราะว่าบ่
อายกล่องเขินกล่องเดียวมันก็ซิดเนาะ
บ่ได้บ่ บ่ได้ถ่ายโดนแล้วก็
บ่ได้ถ่ายโดน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าซาน้อยเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะซาน้อยเฮ็ดกับข้าวเป็นเนาะ
คุณแม่ครัวแผนกแม่ครัว
แม่ครัวแบบเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดเดือดแป้งเป็ดว่าซาน้อย
แผนกผู้ช่วย
ข่อยบ่เคยข่อยบ่เคยเฮ็ดแต่บ่เคยเห็นไดเออแต่ก็ แต่ข้าวเฮ็ดนำกันเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะแต่ก่อนเนาะ หรือว่าเฮ็ดเนาะซาน้อยเคยเฮ็ดบ่
เฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้สู้เฮ็ด
เออบ่ได้สู่เฮ็ด
เบิ่งเบิ่งแต่ลีลาคนบีบก็พอแล้ว
<laughs> อย่าลืมเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมอุปกรณ์อยู่เพิ่นพี่เนาะ
แซ่บแน่นอน เดี๋ยวสิเตรียมเครื่องซอย
เตรียมเครื่องก่อนเนาะ
ไปเป็นผู้ช่วยก่อน
เป็นผู้ช่วยสาวหน่อยไป
นี่แล้วก็มาเปิด
มาเบิ่งซองไอ้น้องเพิ่นเนาะ
ต้องอันน้อง แม่ครัว
สองแม่ครัว
อ๋อบ่มี
สองแม่ครัวครัวเป็ด มากินเดือดเป็นกันเด้อ แซ่บๆมากิน
ตอนหักซอสไว้
เนาะโอ้ย
ตอนรับเสี่ยวมาแต่บ้าน มายาม
เจียวมาแตะบันนอกผู้ลีเจียวเฮ็ดเดือดแปลงเป็ดให้กินพ่อแม่พี่น้อง
ให้บ้านน้องพอกัน ให้บ้านน้องพอกันดิ
เดินทางมาแบบทุลักทุเลแฮงนะกระเป๋ากระเป๋าตกน้ำ <laughs> โอ้ยจะไม่สะอาดว่ะ
มีหยังรถรถรถตกบ่
รถดีแต่ว่ารถบ่ลงน้ำ อันนั้นครัวมันมันมื่นพ้นตกนั่นน้อย
อืม
เอาตอนเฮามาเดินทางมาพ้นก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ป้าอยู่บ้านฝนตก
เออตกแบบตกแต่หมู่บ้านเฮานั่นล่ะ
อืม
ออกมานอกบ่ตกตกพอดีแต่ให้แบบครัวเปียกพอดีมื่น
อืม
ด้านเฮามันมันขี้มื่นมันก็ครึ่งรถนะ เออ มันมื่นในขัวมันก็คือรถ
ไปอยู่ส่งตัวได้
มันได้จังว่าดีแต่ว่าบ่ตกลงนำกันกับกระเป๋ารถนะ
กระเป๋ามันตกลงน้ำเด้
เออตกลงน้ำกระเป๋าเปะหมอหั่นแหละ
อ่า เครื่องบ่เปียก
ดีแต่ว่ากระเป๋ามันน่านจม มันมีผ้าห่มมันมีผ้าห่มเพิ่นผ้าห่มแบบเบาๆที่มันบ่ซับน้ำมันดิบ่ซับน้ำง่ายนะ ก็เลยมันก็เลยนานจม ก็เพื่อเขาขี่เรือไปเอาเด้บัดนี้
และ น้ำได้บ่
บ่ก็น้ำแบบน้ำใสปกติแหละน้ำหน้าแดงเนาะมันก็
มันบ่ได้แม่นบ่เออใครอยู่
เออมันบ่ได้ มันได้บ่ได้ค่อยๆเฮาก็ขี่เรือไปเอาแหละมันก็ตกลงหั้นมันก็พุอ่องล่องอะนะเพื่อมันสิได้มันก็ได้ค่อยๆดอกของน้ำมันอันบ่ได้บ่ได้หลาย
มาสองคนบ่
เออมาสองคนกับตา มากับน้องอันเนาะ
ผู้ชายบ่
เออ จะว่าเขาเจ้าก็ง่ายเขาเจ้าก็เอามาปั่นแห้งอยู่พี่เด้อนะก็ใส่ถุงเปลี่ยนกระเป๋า มาเลย ทีแรกเพิ่นก็สิมาแบบนี้แหละเพิ่นว่ามันไกลหมู่เพิ่นก็มารับอยู่คิวรถบัดนี้
อยู่ลงคำสั่งของมัน ทางเดียวกับคน
โอ้ยใกล้ๆกันกับเฮาเลย
นี่
เขาก็คนทางปากเสบ่
เครื่อง ไป
กูสิอ่าน
เออร้านเฮานี่แหละมานำกัน
แล้วมาเล่นนำหมู่เราซื่อๆ
เออมาดินนำหมู่อยู่พี่เด้หมู่เพิ่นมาอยู่พี่เด้ เพิ่นเพิ่นมาถ่ายพากันมาถ่ายคลิปเฮ็ดคอนเทนต์อะนะ
โอ้เขาจะพักอยู่คำสั่ง
เออ มีผักที่ เราไปตลาดมาเนาะซื้อ
มีสีส้ม อยู่บ้านทำบ่ได้ซื้อเนาะได้ มาอยู่ที่ซื้อ
เออแม่นนั่นแหละ
ซื้อทุกอย่างซื้อของข้าวบัว
เราอยู่ในเมืองเนาะเราก็ซื้อ
ซื้อของเพื่อน
ซื้อของที่ไทยเลยค่ะ มันเป็นเฮ็ดบ่เป็นบัด พวกเฮ็ดบ่เป็นเด้อบัดนี้มาช่วยกันเด้อ เฮ็ดสู่เฮ็ดกินนะคะ
อืมมีข้อความข่าวซะใหญ่
ความเขามันดังเลยนะ
นั่นน่ะเออแม่นได้ได้ ทางนี้เฮ็ดหยังทางนี้
กำลังอุ่นเขา
อืมกำลังอุ่นข้าว
ผู้ซอย
ผู้ช่วยเชฟของเขา
ผู้สาวผู้สาวเราไปนั่นน่ะพุ่นเนาะดังไฟอยู่นอกพู้น นี่ เริ่มอุ๊ยมืดแล้วจักโมงแล้วนี่ได้แล้วบ่หกโมง
หกโมงแล้วนี่
หกโมงได้แล้วเนาะ
สิเจ็ดโมง
เริ่มมืดๆ
ปี
เดี๋ยวเรามาเบิ่งทีละขั้นตอนเนาะเพราะสาวสก้อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
ซอสไป
สิได้เป็นตาลูกมือซอยแล้วนี่
ซอสไปเป็นมือของพ่อเลยนะ
เป็นมือกลองให้สาวใหญ่ วนกล้องเราอยู่พุ่นเนาะตัวหนึ่ง
บ่ให้แต่ตอง
ตั้ง <laughs> ตั้งเครื่องเดิงอยู่พุ่น
เราจะทำปิ้งกันนะคะวันนี้ ปิ้งเป็ด
เดี๋ยวเราว่าดิ สาวน้อยแดดเลย เดี๋ยวขอสิล้างผักไว้ให้สาวน้อยเด้อ
ต้องล้างบ่ บ่พาเด้อ
เดี๋ยวเฮ็ดได้อีกบ่
ข่อยยังสิซอยอยู่
โอ้ยสิซอยอยู่บ่
อืม
ใส่พวกเขาละ
มันสิเปื้อน เปื้อนเจ้า
เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่เป็นเด้อซอยสาวน้อยเนาะสาวสก้อยก็ดี มีแต่สิล้างผักให้เพิ่นนั่นแหละ
ผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยที่ดีมาก
เป็นผู้ช่วยที่ดีมาก ช่วยกินนะ
ซอยกิน
ช่วยกินด้วยพี่น้อง
สู้สกิลฝีมือ การทำให้กิน อร่อยอร่อยเลย
ไปตลาด ไปบางบ่ายบ่ายสองโมงสองโมงครึ่งเกือบบ่ายสามโมงอะไรเปียงเปียง
ไปจักโมง ป๊า ด แดดแดดเอาซ้ำนะ
แดดแดด ไปยังว่าเลย
พากันไปเว้น
ไปพากันไปแวะซื้อหมักหมู นะ
ข่อยมาข่อยมาสามโมงยัง แดด แดดยังอยู่ มันแดดแห้งอีหลีเด้อมื้อนี้
แดดมันหอนแล้ววันนี้เนาะ
แสบเบิดหน้า
คิดอยู่ว่านั่นอยู่บ้านนั่นจนฝนสิตกแหละมืดครึ้มมาได้มื้อเฮาสิมานะ
อืม บ่ตกตกหน่อยหนึ่งบ่
ตกหน่อยนึงพอดีแต่ให้ทางมืดเลยเด้ทุกหัวมืด
อืม อยู่ในกล่องก็จัง
ทางนี้ปรุงเนาะเราต้องเบิ่งทุกขั้นตอนเด้ว่าสาวน้อยเฮ็ดแบบใดแบบใดเนาะ
เอ้ยลืมให้เบิ่ง ลืมให้เบิ่งสูตร
เออให้เบิ่งสูตรว่าเฮ็ดแบบใดแน่เนาะ
มันจั่งสิอร่อย สูตรบ่มีถูกมีผิดเด้อเฮ็ดสูตรใดก็ได้อืม
บ่ตายตัวเนาะ
เฮ็ดสูตรใดก็ได้แล้วแต่คนมัก
สูตรใดก็ได้ใช่ไหม
มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นได้เลยแต่ว่าสำหรับ สำหรับที่เรามักมักเคยกินอยู่เขาเฮ็ดหั้นนะเขาเอื้อใส่มะแขวน
เออ
แขวนเฮ็ดถึงหั้นนะ
เออ
มันหอม
ตาสะก้อยก็สิเบิ่งสาวน้อยเฮ็ดว่าสิเฮ็ดจั่งใด
คือว่าแซ่บ
ข้อยก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าเป็นทางการนะพี่น้อง คือเห็นก็ตอนเขาเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยมาพร้อมเสิร์ฟ
ตัดตอนเรียบร้อย
แม่นตัดตอนเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนี่นี่แหละครั้งแรกที่ว่าสาวสก้อยเห็น สาวน้อยเฮ็ด
ขั้นตอน
เออแต่ละขั้นตอนมาเฮ็ดแนวใด ว่าเพิ่นใช้อิหยังแหน่เนาะ
บางคนก็ใส่อันนี้บางคนก็บ่ใส่บางคนเขาก็บ่มัก
เสียงเสียง
ต้องไปที่หา
ใส่บ่โยนตรงปากด้วยตัวนี้
บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินบ่ได้กินเนาะเอามีดมาปาดเนาะ
ไปบ่ได้ เออได้ไป
ได้แม่นบ่
เออมันอัน
อย่าว่าต้องไปปาดนะบ่แม่นที่นอนเป็นแบบนี้เออ
อันนี้
โอ้ก็สิอันนี้นะ
ขอดวงได้เด้อ
เสียน่ะเจ็บน้อยเห็นบ่เสียได้เสียได้
เสียดายเลย
เอามีมันก็แบบว่าต้องการตัวพอดีกับเครื่องเฮาเด้เนาะ
อืมเราก็ใส่
กับเป็ดที่เฮาแบบส่ำใดส่ำใดเนาะ
เวลามันก็สิอันนี้พวก เดือด
แล้วก็ไปปิ้งบ่บัดนี้
อืม
ปิ้งเนาะ
อันนี้ก็บ่คือ ก็สิเค็มจะสิบ่เค็มเด้อโอ้ลืมใส่เกลือใส่เกลือเด้อ
บ่นัวแล้วบ่ใส่เกลือบ่นัว แบบมาบ่ขาดตอนอยู่มา เฮ็ดออกมาแล้วสิ
มาขาดตอน
ไปคนละทางบ่เอาได้เด้อ
บ่มันเค็มบ่ได้จางหอมบ่
อืม หอมแต่ว่าเบิ่งสีสันก็น่ากินนะอู้แต่ว่าเสียดายกล่องเที่ยวข้อยสิบ่โฟกัสหั้นแหละ
หอมเดี๋ยวนะ เด้อ
เนาะนี่
หัวกินหัวนำเด้อ
อันนี้ สองสาวใหญ่เนาะ
ไปเบิ่งอยู่ช่องสาวใหญ่เด้อ
อืม
อร่อยอร่อยเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวใหญ่แหน่เนาะ เจ้าโตเพิ่นยังไปเฮ็ดงานอยู่พ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดงานเสริม
เฮ็ดงานเสริม
บ่ได้เสริมเด้อ ลืมหยังวะ
ใส่ครบแล้วบ่เกลือใส่แล้วบ่
น่าจะเกลือบ่ทันใส่
เกลือทันใส่
เนี่ยบ่เปลี่ยนบ่พอเกลืออยู่
บัดตอนเราไปเฮ็ดนะเราก็ปรุงอีกทีหนึ่งบ่
ตัวใด
หรือว่าเวลาเราไปใส่กับให้มันเป็นเดือดแปลงว่าเราปรุงอีกทีหนึ่งแล้วเราปรุงอีกบ่
อืมคือคนเฮ็ดได้ไป
อ๋ออ๋อเนาะ โอ้ตัวนี้จะปิ้งธรรมดาเนาะ
น้ำเค็มเด้อแซ่บๆเด้อ
น้ำเค็ม ปิ้งออกมาแล้ว มันรสชาติเป็นอะไรวะ
เค็ม ปากบ่ออก
ค่ะ
บ่เค็มก็คือหอมเนาะมันใส่หยัง
ทางไฟเฮาคือสิ เยี่ยมพร้อมแล้วเนาะพร้อมสิปิ้งแล้วเนาะ
ไฟแดงบ่มี
เรียบร้อยเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราพร้อมปิ้งแล้วเนาะ
ปิ้งบัด กินฮอด
นี่สาวน้อยหั่นแล้วเนาะ
ฮอดขั้นตอนเลือดแปลงแล้วเด้อ
หาขั้นตอนเดือดแปลงเลยเด้อบัดนี้
อืม
แต่ไฟก็จะหมดน้อยหนึ่งเนาะ
ใส่เอาไปแข็งได้
บ่อยากหุงบ่อยากหุงปานใด
มันนัว
เพราะว่าไฟอยู่สูง นี่ ตอนนี้ก็อยู่สูงเติบ เงียบดีเนาะน้อยเนาะเพราะว่าเงียบเออ
เงียบ เคยอยู่แบบวุ่นๆแล้วมาอยู่จั่งซี้ก็ว่าเงียบ
เงียบดีเด้อเขาว่า
นอนก็คือสิหลับดีขนาด
เนาะ แต่แต่ตอนกลางวันได้ยินเสียงเปิงเปิงเขาเจ้าสร้างบ้าน
เออเนาะ
<laughs> ตอนกลางวัน
เรื่องว่ามีก่อสร้าง
อื้อหอม
มันมันกินเรือนหลังใด
มาพี่น้อง ปีกนี่ หอมหุ่นๆนี่อู้ หน้าตาน่ากินขนาดดูทุกคน เพื่อนต้อนรับด้วยปิ้งเป็ดเด้เนาะป๊าดเถอะ ปิ้งเป็ดเดือดแปลง
ปิ้งเป็ดเอือบใส่มะแขวนลองเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเอือบ เอือบใส่มะแขวน ตำใส่หอม แซ่บ
มีมีผู้ช่วย เรามีผู้ช่วยหลายคน
ช่วยเซฟ
แต่สกอยเป็นตากล้องเนาะเป็นผู้ช่วยเป็นตากล้อง <laughs> ผู้ช่วยเซฟอันนี้
ช่วยเซฟปีกเหลืองๆเด้อ
เอาเอาไม่ไหม้นะเอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้นะ
<laughs> เอาไม่ไหม้นะอย่างนั้นไทยกับลาวเว้ากันเนี่ยเนาะ ตลกนะ
เบอร์มา
เอา เอาไม่ไหม้นะว่าเอ้าก็พี่บอกให้เอาไม่ไหม้อะ <laughs> เดี๋ยวเรารอเบิ่งสาวน้อยมาปรุงกันเนาะ
ซอยก่อนเป็น
สาวใหญ่อยู่พุ่นด่างผักอยู่พุ่นอยู่ข้างในพุ่นเนาะ อืมใกล้สิสุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาน่ากินขนาด แต่ว่ากล้องเราก็สิมืดๆแหน่เด้อต้องขออภัยหลายๆเนาะ ดูใกล้สิสุกแล้ว เฮาปลานี่แมวสิบ่อันนี้เฮาเนาะ เธอเธออย่ามาทำของฉันนะ อ๋อแมวแมวแสดงว่ารู้เรื่อง นี่สาวน้อยกำลังขัวเนาะ
ทำการ
ทำการหั่นชั่วๆขัว <laughs>
เอาเอาเอาสีดำ เอาดับเก็บ
เอาต้องขัวสุกๆเลยแม่นบ่
แม่น ก็ยังออกมานิดเด้อ สิเป็นไฟ
อืม ข้อยพริกไว้นั่นน่ะเดี๋ยวข้อยไปเบิ่งปิ้งข้อยก่อนจักหน่อยปิ้งเราสิอันนี้ ตั้งไว้นี่ได้ติเนาะ เดี๋ยวใกล้สิสุกเราจั่งอันนี้ก็ได้ เบิ่งสาวน้อยขัว
จะแสบบ่
เดี๋ยวข้อยย้านปิ้งข้อยไหม้
คนปี บ่อยู่ คนปีข้างโต ลูกจะเป็นนอก จะเป็นนอกน้ำเด้อเด้อ สิบ่เก็บที่ สมมติของที่เราไปแล้ว
สงสัยว่าวันนี้ ขยันทำกินมาแจมหน่อยสิ <laughs> แมวมันแมวอันนี้เนาะ เออนึกว่าแมวพวกเจ้า
มันมาเองนะ
อืม
แม่ก็จะเอา
เดี๋ยวซุปนี้ซาน้อยก็ทำการปรุงเดี๋ยวเราบ่เบิ่งซาน้อยปรุงเนาะทางนั้นก็ ปีกเฮาบึบๆอยู่พุ่นน่ะเนาะ สาวใหญ่ล้างผักไว้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าสิมาล้างสาวใหญ่เพิ่นล้างแล้ว
ไม่ก็ได้ ก็ได้ที่จริง จานเดียว
ถึงขั้นตอนสาวน้อยอันนี้แล้วเนาะ สิเฮ็ดให้มันกาม ข้อยก็บ่เคยเห็นคือกันวิธีเฮ็ดล่ะเฮ็ดให้มันกามจั่งซี้นะ ข้อยเห็น
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกะบ่
เห็นหมู่หมู่เลาเฮ็ดก็บ่กามเดะแต่เขาเจ้าก็คนโคเรโคเรเลยนะ หมู่เขาเจ้าเพิ่นทางสวรรค์เนาะเขาเจ้าเฮ็ด
มาเบิ่ง มาเบิ่งผู้นี้เฮ็ดสิกะบ่ มาเบิ่งเซฟหน่อย
มาเบิ่งเชฟน้อยเราก็สิครั้งแรกเดะนี่ได้เห็นเจ้าเฮ็ดนี่ อย่าให้บ่ว่าบ่กล้ามได้เสี่ยว
เสียสีสันดิ เสียสีสันมันบ่
โอ้ ดูหน้าตา
เตรียมเตรียมหาตอนออกโลกเด้อ
น่าทานแล้วอะ
สำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดและอยากลองเฮ็ดนะแม่น เดือดอันนี้แม่นร้านร้านขายเป็ดเขาเฮ็ดให้เลย
มาเดี๋ยวซับ
มาแล้วแม่นบ่แต่ว่ามุมมุมกล้องบ่รู้ว่าเจออยู่บ่เนาะก็คือสิเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้อง
ป้าหน่อย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามุมมันได้บ่
บอกแม่เสร็จไหม
คือเอาใบลายเฮ็ดอีก มันสิบ่พอ
มันเต็มถาดเร็ว
มันเต็มถาดแล้วนี่โอ้ยนี่อีกเดียวแล้ว
เต็มถาด
บอกอีกเดียว กินปีกเอา
ว่าจะเอาอีกบ่นี่ไง
อาจารย์มา
ว่าจะเอาอีกถาดหนึงปา
อาจารย์มา
หนึ่ง
มันเต็มเลยดิจานจาน
โอ้ นี่ก็ได้แล้วนี่
เออ
เอ้ย
เนาะ อีหยัง
อุ้ยขึ้นมาอีก
ไปบัดนี้
เป็นน้ำมันเนาะ
โอ้ย
เดือด สมมุติว่าเดือดหนึ่งเอาน้ำสองจอก
โอ้ ต้องเราต้องอันนี้คักแน่เนาะ
หนึ่งสอง
ต้อง
ต้อง
กะเนาะต้องมีต้องโอ้
ก็เอา
บ่ได้ใส่บ่ถ้วย
ต้องตวงเนาะต้องกะต้องตวงนำเด้โอ้
คันบ้านเราก็เอิ้นฟอง
ต้องตัดตรงตวงนะ
เออบ่เฮ็ดก็อันนั้นเฮ็ดเอากะเดี๋ยวคือมาเฮ็ดมาแล้วบ่กะหากันเป็นหาเลยค้ำกันจังได๋
อืม
อ๋อเดี๋ยวเนาะ เราต้องกะต้องตวงคักแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้อันนี้สอง
บ่แม่นสิว่าผู้ใดเฮ็ดก็ได้เด้อบ่แม่นเด้อนี่
สองสองจองแล้วนะน้ำสี่จอง
เออ
ถ้ามันบ่ถือแล้วมันก็เจ็บเลย
อ๋อ
มันก็บ่
แล้วก็น้ำน้ำสี่เนาะอันนี้สองโอ้
น้ำตา แม่น น้ำสอง เออแป้งสองน้ำต้องสี่
นี่วิธีการเฮ็ดอันนี้ อืม
ตื่นมัน
ก็ต้องจำสูตรไว้ได้นี่เนาะแต่สิเป็นนี่เนาะเดี๋ยวไปให้เขาเจ้าเฮ็ดให้กิน
แต่ว่าก้อยมันมีตอนเขาเอาเลือดออกจากตัวเป็ดอยู่แล้วเขาก็มีสูตรใส่น้ำปลาอีกนะ
เออ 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 มีสูตรอีกใส่น้ำปลาอีกเนาะ
อืม
โอ้
คันเขาอยาก
มันก็มีหลายสูตรเนาะแล้วแต่ว่าผู้ใดสิถนัดแบบใด
บางคนก็เขาเฮ็ดสูตรได้มันก็เป็นนะ
เออข้อยเห็น
แต่ว่าเขาเฮ็ดสูตรเลย
อันนั้นเอื้อยนั่นเลาเฮ็ดให้กินค่ะว่ามันบ่กล้าแล้วว่ากูขายหน้าบ่ได้นี่จูแล้วว่า คนเด้คนเด้เจอกันเด้อบัดนี้
ก็บ่กล้าไม่ดี
ก็บ่กล้า
ไอ้สุกเล็กเลย
นี่นี่ แต่ว่าฮู้ว่ามุมกล้องเราสิได้หรือบ่เนาะคันว่ามันบ่ smooth หรือมุมกล้องมันบ่ได้ต้องขออภัยนำเด้อเพิ่นพี่น้อง
สั่นเลย
เดี๋ยวสิให้สิให้เสี่ยวซื้อกล้องใหม่แล้วก็
สปอนเซอร์ของเขาเลย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วว่างั้นนี่
บอกผัวก่อน
ตัวนี้ว่าแม่นจังหันเด้อตัวนี้เด้อมันเดือด
น้อยได้ยินว่าสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเด้อบอกผัวกระซิบกระซิบว่าเราบ่ได้บอกนะแต่ว่ากระซิบให้ได้ยินหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำมีอีก กระซิบแล้วนี่
ขนาดว่ากระซิบได้นี่เนาะ
เอาไปนอกเลยกระซิบควรสิ
ขนาดว่ากระซิบได้นี่สามีสิได้ยินอยู่บ่เดี๋ยวนี้คุณสา
กระซิบแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยอย่าสุดท้ายหนาเลย
นี่เนาะ อู้
บัดนี้ห้ามประทานข้าวหนึ่ง
เออนี่
ทาข้าวหนึ่ง
เฮาเฮารอสักพักแม่นบ่นี่
อืม
อู
บางคนเขาก็ใส่อัน
้
ใส่ถั่วถั่วดิน
เออ
ถั่วดิน เขาเขาบ่มักเขาก็บ่ใส่ แต่สำหรับเขาใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ตามสูตรส่วนตัวไปอย่าหายใจเด้อ
ต้องรอเด้อบ่ บ่กล้านี่หาเลยนะนี่คือข้อยเฮ็ดกับเอื้อยนั่นน่ะข้อยก็เป็นลูกข้อยก็เบิ่งเลาเฮ็ดสิแหละ
มาไปก่อนนะสิ
ตอนแป๊บนึง
แล้วว่าก้อยได้คันบ่กล้านี่กูขายหน้าคักแล้วล่ะว่า
กามเด้อจะละลาย
ค่ะแต่ว่าเขาเบิ่งเบิ่งนี่กล้ามนะเบิ่งกล้ามกล้ามนะเบิ่งทรงคือกล้ามนะ
ต้องกามเนาะ
นั่นๆๆสิกะอันนั้นเริ่มแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้ว
อีกประมาณหนึ่งนาที
แล้วเราก็ใส่อิหยังต่อบัดนี้
เดี๋ยวเราก็สิเอาผักหอมโรยใส่
อ๋อพูดถึงว่าปรุงนี่จะปรุงเรียบร้อยแม่นบ่หรือว่าเราปรุงแบบเราเฮ็ดจั่งใดปรุง
มีแต่ มีแต่เราใส่อันไม่ได้ขัวขัวซีนเป็ดอะนะใส่แต่เป็นนัวซื่อๆเพราะว่ามันสิได้มาตัดเค็มกับน้ำปลา
เออ อ๋อ เออตอนขัวหั้นใส่แต่แป้งนัว ตอนนั้นว่าใส่แต่แป้งนัวตอนขัวเป็ด แล้วก็มาใส่บัดนี้เรามันสิมาตัดกับน้ำปลาเนาะอ๋อ
น้ำปลาจะใส่ในเดือดนะ
อ๋อ
เดือดเป็ด
เออปรุงความปรุงให้ส่ำนั้นบ่การปรุงค่ะเออเพิ่งสิรู้ได้นี่อ้าวก็เห็นว่าปรุงปรุงปรุงเดี๋ยวก็มาเฮ็ดมามันบ่กล้ามนะครับห้าก็เป็นห้าเลยนะ คักเลย เออแต่ว่ากล้ามแน่
กะบอก
เดี๋ยวๆๆสิกล้ามแน่แต่ว่ารออีกสักพักหนึ่งเด้ออีกจักนาทีประมาณว่ามันก็
เอาหายประมาณสามสามอาหารนาที
เอาสามมาหานาที เดี๋ยวเรามารอดุนกัน โอ้ดูหน้าตา
กะบอก ขอสีมันเขียนนะคะ เอือ
เอาฟักด้วยนะนี่นี่เด้กล้ามแล้วอุ้ยมึงเนี่ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวซาสก้อยสิอันนี้ให้เบิ่งให้พี่น้อง
กะ
นี่
ดึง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 
ป๊าดตุฝีมือแบบสุดยอดเลย
เชฟขั้นเทพเลยนะ
สมบัติเซฟเนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่ได้กะ
แต่กล้ามแต่ตัวสารยังมันมันแน่ใจว่าดิ
เออ รสชาติยังบ่แน่ใจอยู่
นี่กล้ามถึกสูตรมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วเนาะถึกสูตรเท
ขนาด
ของกล้ามแบบอู้
ขนาดเฮ็ดกะยังกะได้เนาะ
คัก เออรสชาตินี่ก็คือสิแบบได้เรื่องแล้วแหละ แล้วก็เอาผักโรยหน้าเนาะก็คืออันนี้เนาะ ตัวนี้เฮ็ดหยังตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ บางคนเขาบ่กินเลือดแปลง
อ๋อ
ก็ได้ก้อย
เราก็ได้ก้อยเนาะอืม
บ้านเราเอิ้นก้อยไทเวียงอาจจะเอิ้นลาบ
อืม
บ่อนอื่นอาจจะเอิ้นลาบ
อาถือว่าแล้วเนาะเนาะแล้วเสร็จสิ้น
เดี๋ยว ถ้าปิ้งบัดนี้ ถ้าปิ้งสุกเราก็รับประทานได้เลย
เดี๋ยวเรามารอลุ้นแล้วมาซีมนำกัน แซ่บบ่แซ่บจะได้ก็ต้องแซ่บเข้าไว้เด้อ <laughs> หยอกๆเนาะแซ่บก็ต้องว่าแซ่บเนาะบ่แซ่บก็ต้องบอกว่าบ่แซ่บเนาะเราถ่ายแบบอันนี้เด้อเนาะเราจะบ่โกหก เอฟ ซี อีก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราจะ เราจะแบบว่าแซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บเนาะบ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บ
พูดตามความจริงเลย
พูดตามความจริงเราถ่ายกันแบบ ดิบๆด้วยนะคอนเทนต์แบบดิบๆด้วย ตรงตามปกไม่จกตาจ้า
กล้ามแน่นอน
เออว่ะคักว่ะ
ถามดีเนาะ
อุ้ย เขาก็เพิ่งเฮ็ดเคยเห็นนี่แหละเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็แบบกล้ามเลยนะข้อยเคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแต่มันบ่กล้าม
อืม
ข้อยก็เลยว่ามันมันกล้ามแล้วมันสิเป็นหน้าตาเป็นจั่งใดนะข้อยบ่รู้ไง อือ ไปเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง พร้อมรับประทานบัดนี้
เอาไหม
เออแต่ว่าคันเฮาไปให้แบนมันติดเขากล้อง
แล้วเราเด้อบัดนี้
หมุนออกก็ได้
พร้อมเสิร์ฟแล้ว อันนี้ก็เป็นฝีมือสาวน้อย
ซาน้อยมินิมอลเด้อ
อันนี้ก็เป็นฝีมือสาวน้อย อันนี้เป็นฝีมืออันนั้นสลัด
มาติ
ตำจอก
มาเด้อมาเด้อ
นาน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาชิมกันเนาะ
ๆนานๆที่ได้
ครั้งแรกได้ข่อยได้กินฝีมือสาวน้อยเฮ็ดอันนี้ให้กินนี่นะเลือดแปลงบ่เลือดกล้ามนี่
ซีบๆก้อย
โอ้เดี๋ยวมาชิมมาชิมกันจะจริงค่ะเส้นใหญ่มานั่งผิดได้อจ้ะ
มามาเอา
เจ้าของสองหันเนาะอู้มันต้องเปิดตัวแน่ๆเฮ้ยอยากให้เขาเห็นเนี่ยอืมมันกล้ามเนี่ย
เฮ็ดคำต้นๆเบิ่ง
ไอ้คำโตๆมานี่ปาติโต
เอามาห้าบีบใส่
ต้นนะบ่
เออไปกินบ่เป็นได้นี่เอาใส่เราต้องมีบางหน้าใส่เนาะ
กูจะปิดว่ะเออเอากินแบบ
ของข่อยบ่ของข่อยข่อยปิดไว้
ซาสก้อยฮึบๆเอามาเผ็ดกลับบ่เอาบ่มาเผ็ด
เอามันต้องกินแบบนี้เนาะ
แม่น
ปาเด้อบ่เคยกินกินบ่เป็นแสดงว่า
จะมามาเพชรเอามาเพชรก็ได้
เป็นอะไรก้อย
แซ่บ
อ้าแซ่บ
แซ่บบ่
บ่แซ่บจะได้ผู้เฮ็ดหนังคืนตาใส่
ดู เดือดมันกล้ามเนาะ
บ่แซ่บก็จะเป็นแน่นอนคุ้มให้กันคุ้มให้กันมาแซ่บ
แซ่บเลยพอเห็นเอือดเห็นกินแล้วโคเด้เลยเนาะป่ะมันบ่กะบ่แก็บกูก็โคเด้ได้จกเด็กเลย
ไงมาเด้อมาเด้อ
มามามาติเซฟมาบัดนี้มาซีมเซฟมาซีม
เชฟซีมซีมือตัวเองใส่มักหน้าด้วย
อืมสุดเท่านั้นมันบ่
เจ้าก็กินดิติเจ้าของช่องผัดเรากินเนาะต้องรีวิวแล้วจ้ะ
เจ้าของสองกินอันนี้ได้บ่
อืม
ลาบซื่อๆได้บ่
เออได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวซีมก่อนเด้อซีมก่อน
อ่ะ เป็นกินของเยอะที่มันมันบาดคอมันจะอย่างไรมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อเดือดแปลงเป็ดเนาะแซ่บสุดเด้อ
ได้มืองามอย่างดีเลย
กินข้าวยามแดงๆเนาะกับบรรยากาศแบบเงียบๆแห้งแบบเฉพาะเราจะเงาเสียวกว่าแต่อีโดน
ก็เป็นแบบนี้นะก็คือสิเงา
อยู่กับ
เฉพาะมันจะเงา
อยู่แต่กับแม่
เออได้ยินแต่เสียงแมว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 อยู่โอ้ยนี่เด้มีแมวเป็นหมู่หลายโหด
บ่ได้เดี่ยงจะมาแต่ไสเนาะอืมเอาคาเกาะเฮาบ่
ให้ล้างตัวอยู่
เด้ออืมเดี๋ยวเอากินได้บ่
จังโปะสุดยอดเลย
กินแล้วครับ เฮาว่าเบิ่งนะ
สิมันได้มันเป็น
อืม
จักโลน
มันเป็นน่าแซ่บ
ท้อง
อย่างนี้เนาะ
อืมเพิ่มออกมา
ให้เขาได้ไร
วันวันทุกคน
มื้อนี้ซาสกอยมายามจักเมนูหยังห่วง
ๆแต่เพื่อนก็บ่ส่งประกอบสั่ง
เมนูหยังเมนูหนักเนาะ
มาแบบ
กระโดดแล้ว
บ่ส่งบ่บ่ครบ
บ่ครบองค์
บ่ครบองค์
เป็นหยัง
มากับ ไอ ดับเบิลยู
มากับ I love you มากับอาการป่วยโอ้ตายแล้วนั่น เป็นหยังก็บ่ม่วน
เสียงกับมือ
ขนาดว่าบ่ม่วนเลยเนาะ แต่ก็ เดี๋ยวเขาสิไล่ออกจากตลาด
ตำรอกันสิ
อันนั้น เอา
อืม นานๆทีเนาะ
อืม
เบิดเบิดนะ
อืม
แซ่บเนาะ แซ่บได้น้อยเหมือนเปลี่ยนเลย
เอาเนาะ เชฟเนี่ยบอกที่พวกลูก
นัวคำนั้นดี
มันบอกเค็มเนี่ยเอาเอา
กินแล้วเสีย
ไว้จักเขากินหยังก็กินหยังแต่แกมาบ่กินบ่หยุดปากแน่กินกากินแน่ตั้งแต่เช้าสกอยมาฮอดน่ะกินตลอด มีนอนพักผ่อนไปหน่อยหนึ่ง
เหี่ยวหนึ่ง
หนีไปหน่อยหนึ่งเนาะ จนเมื่อยแห้งนะ
เมื่อยบ่ขี่รถมาแบบ
เมื่อยแบบ
มันเพลียเนาะ
เออมันเพลียเวลาเดินทางไกลๆเขาเพลีย
นอนอยู่รถมันนอนบ่อันนี้
มันเออมันนอนบ่ม่วนดิมันก็โยกไปโยกมาเนาะ
อืม
โอเค ทุกคนแล้วก็คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณขอบใจที่เขามาติดตามคลิป
มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่
สาวใหญ่ในสาวลาวเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ เดี๋ยวสิให้น้องซอยแชร์เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากติดตามไปเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊าย
เดี๋ยวถ้าติดตามเลยเด้อ
บาย
บาย